เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> นี่นี่นี่อยู่นี่ครับผม เห็นแล้วเห็นแล้ว มือ เห็นแล้วครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ออกหาเผิ้งคือเก่าครับผม หลังจากพายุออก ฝนตกโอ้สองมื้อซ้อนเลยพี่น้อง ตกบ่หยุดเลยครับผม มื้อนี้พ้อแดดละ ลองออกหาเบิ่งครับผม โต เบิ่งโตมาแล้วเด้อครับผม โตมันบินไปทางนี้เด้อครับผม ป่าก็บ่ได้สูงเด้อครับผมพี่น้อง บินมาแถบๆนี้ละ <laughs> ยังอยู่ในป่ามันไอเป้าหมายมันแฮงกว้างออกครับผม ตอนแรกอยู่ข้างนอกก็เล็งไว้อยู่ <laughs> แต่พอย่างเข้ามาเอาย่างโค้งหน้าโค้งหลังแล้วมันสับสนแล้วครับผม <laughs> แล้วต้นไม้มันเป็นจั่งซี้นี่มันหาหม่องที่จะส่องโตยากเด้อครับผม มันบ่สอดใบมันบ่พ้ออากาศขาวๆแบบนี้ครับผม มันก็เลยหายาก ก็เลยต้องย่างหาเอา มันก็บ่มีต้นไม้ใหญ่พอปานใดนะ มันคือจั่งสิบ่เห็น ก็มีพุ่มนั่นครับผม ทรงเป็นพุ่มแหน่จักหน่อย เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง โอ้ นี่ดิ เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> นี่นี่นี่อยู่นี่ครับผม เห็นแล้วเห็นแล้ว มือ เห็นแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ โอ้ ฮังน้อยฮังใหญ่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผม <laughs> ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งอยู่พุ่มพุ่นเด้อครับผม เลยมองมา มาเห็นต้นเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้อง เป็นแปลนต้นเดียวเดียวๆเลยครับผม แต่ฮังบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์มาลุ้นกันครับผม ไปครับ ถึงเผิ้งแล้วนะครับผมพี่น้อง ลุ้นกันครับผม มีอะไรไหม <laughs> โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ว่าอยู่ตัวมัน <laughs> หลายๆ ตัวหลาย <laughs> อาบลำซะด้วย สภาพนี้แหละครับผม งามหยดติ่งๆ เลย โอ้ย ฮังแรก อ่ะ เบิ่งกันชัดๆ พี่น้อง มีอะไรไหม เหมือนจะมีน้ำหน่อยนึงครับผม เหมือนจะมีน้ำอยู่หน่อยนึง น้ำพี่น้อง จักมีบ่มี ท่านได้เห็นอยู่ครับผม อีกด้านหนึ่งพี่น้อง โอ้ย หน่อยเดียว ผมพอสิได้หยังเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมเบิ่งคักๆ ก่อน โอ้ บ่มีหยังดอกครับผม ไม่มีอะไร บ่พอสิได้พี่น้อง ไป ย้ายหม่องดีกว่าครับผม ใต้ต้นเผิ้งครับผม พ้อเห็ดปวกพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย เพิ่นซื้อบ่มีหมู่บุนี่ <laughs> คันมีหมู่นี่แจ๋วเลยครับผม พู้นน่ะ ดอกส่ำกำปั้นเลยครับผม ดอกบักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง น่าจะมีเป็นหมู่เนาะครับผม ว่าซั่นแจ๋วเลย โอ้โห เผิ้งก็ลงมาแล้วพี่น้อง <laughs> นั่งโดนบ่ได้ อุ้ย อุ้ย คันมีหมู่นี่จังเลยครับผมพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกครับผม บักใหญ่เลยพุ้นน่ะ โอ้ ไปครับ ตัวโตพี่น้อง หลายเลยครับผม <laughs> พุ้นน่ะ ข้ามฟากไปทางพุ้นแล้วครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งอีกเทื่อว่าอยู่หม่องใดครับผม รังที่สองพี่น้อง โอ้ย จะฮังน้อยๆ ครับผม น้อยกว่าฮังแรกอีกครับผม แล้วก็ <laughs> โอ้ย เอามันไว้นี่ละพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองนะครับผม <laughs> คันบ่ใหญ่อยู่นี่มันก็สิย้ายไปอย่างอื่นครับผม <laughs> ไปหาข้างหน้าครับผม อีกโซนหนึ่งครับผมพี่น้อง เหมือนโตจะบินขึ้นอยู่พุ่มนี่นะครับผม โอ้ โทรศัพท์บ่ปรับแสง เดี๋ยวจะกลับไล่กล้องให้เบิ่งนะครับผม เหมือนโตบินขึ้นอยู่พุ่มนี่นะครับผม บินขึ้น บินขึ้น พู้น เฮามาตั้งแต่พู้น <laughs> สุดลิ่วเลยครับผม บินขึ้นอยู่จุดนี้แล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ขอให้ฮังใหญ่ <laughs> แล้วก็ฮังใหม่ครับผม <laughs> อู้ ยางหกเลยพี่น้อง อื้อหือ มีหนามบ่เนี่ย ไป หมุน หมุน ไปทางใด โอ้ ทางใดได้ อื้อหือ หมุน โอ้โห มีบ่ครับผม คือบ่เห็นหยัง <laughs> ตั๋วกันแล้วบัดนี้ เอ้า คือบ่เห็น อุ้ย น้ำ โอ้ คือบ่มีหยัง คือบ่มีอีหยัง เด็ดเด็ด เอ้า คือบ่มีหยัง โตบินเข้าออกอยู่นี่พี่น้อง แต่ผมยังทันได้เห็นฮังเด้อครับผม เอ้า มันอยู่จั่งใดคือสิบ่เห็น ปลาก็หกปลา ไปจั่งใดครับ เอ้า คือบ่เห็น <laughs> อยู่จั่งใด โตบินเข้าอยู่ช่องนี้ครับผมนี่ บินเข้าอยู่ช่องนี้ ปึ๊ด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 อยู่ครับผม เนี่ย บินเข้าอยู่จุดนี้ เดี๋ยวผมหาเบิ่งฮังก่อนครับผม เอา มันคือสิบ่เห็นฮัง <laughs> เห็นแล้วครับผมพี่น้อง นี่อยู่ใต้นี่ครับผม อยู่ โอ้ย ใส่ละ ปลายนิ้วนี่เด้อครับผม อุ้ย แต่ซูมแล้วก็ยังเบิ่งบ่ออกอยู่พี่น้องเอ้ย มันคือไปอยู่แบบนั้น สูงใช้ได้เลยครับผม มีหยังบ่น้อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนดีกว่าครับผม ผมอยู่นี่ผมก็เบิ่งบ่ชัด มันอยู่ใต้พุ่มไม้ครับผม จะฮอดเผิ้งแล้วเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ แต่เบิ่งแล้วมันเป็นเผิ้งเก่าครับผม ฮังเหลืองอ้อยเลย ฮังเหลืองอ้อยเลยครับผม <laughs> บ่มีหยังเลย ฮังใหญ่อยู่แต่ว่าฮังเผิ้งเก่าครับผม โอ้ย จั่งซี้นี่เทิงหมุนยากเด้อพี่น้อง บ่ขึ้นไปต่อเด้อครับผม เพราะว่าเห็นแล้วบ่มีหยังได้ครับผม บ่มีแนวได้ เดี๋ยวจะลองไล่แม่มันออกอีกครับผม โอ้ย ลมเด้อพี่น้อง ควันบ่ขึ้นไปหาครับผม <laughs> เอา ส่ำนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับผม บ่เห็นดอก ไปครับ ลงดีกว่า โอ้ย พ้อเผิ้งสามสี่ฮังเด้อครับผมพี่น้อง แต่ใส่บ่ได้จักฮังเลยครับผม โอ้ย มิมกับขวบเดียวกันเป๊ะกับเผิ้งครับผม เหลืองได้กันเลย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาควันไปดับข้างนอกเด้อครับผม โอ้ย นี่มันป่า เฮ้ย กะกะว่าสิหมุนขึ้นไปให้เบิ่งดีๆ อยู่เด้อครับผม เพราะว่าไปใกล้ฮอดละ แต่แฮ่งขึ้นไปแฮ่งหนากว่าเก่าครับผม <laughs> แล้วเราเห็นแล้วว่ามันบ่มีหยังสิได้เด้อครับผม ตั้งแต่โตก็บ่มี โอ้ย เบิดแฮง นั่งพักก่อนพี่น้อง โอ้ย ใกล้จะฮอดรถแล้วเด้อพี่น้อง แต่พอย่างมาเบิ่งดู โอ้ย อยู่นี่ครับผม โอ้ เหงื่อเข้าตา ผมย่างเข้าไปตามฮังข้างในพุ้นนะครับผม เพราะว่าโตมันบินนี่ลอดช่องนั่นไปครับผม ย่างออกมาว่าพ้ออยู่นี่พี่น้อง เขาย่างเทิงเข้าเทิงออกอยู่นี่ นี่รถครับผม คันออกมารอบนี้ก็เป็นรอบที่ 4ครับผม <laughs> โอ้ยเหงื่อเข้าตา บ่เห็นเลย <laughs> นี่เราไม่เห็นตอนออกมานี่ครับผม เดี๋ยวกลับไล่กล้องซูมให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม เอา ลองมืออีกครั้งเบิ่งกันนะ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดครบมาลองเบิ่งอีกครับผม กะหวังว่าจะมีแนวใดจักหน่อยได้ครับผม <laughs> โอ้ย ขาอ่อนหมดแล้ว อันฮังเมื่อกี้นี่เครือมันหลายพี่น้อง เครือมันหลายแล้วเครือแล้วมันติดกับต้นครับผม ส่วนสิขึ้นไปได้มันต้องเมบกับต้นแล้วปีนเอาหลังดันขึ้นดันขึ้นนะครับผม มันก็เลยเมื่อยคัก เบิดแฮงเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวพักกินน้ำจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดครบแล้วไปเจอกันอยู่บนรังครับผม โอ้โห พี่น้อง อภิมหางา มันสิน้อยหยังกะด้อกะเดี้ยแท้บัดนี้ <laughs> มันสิไปได้บ่หั่นนะ พี่น้อง ควันยังเข้าไปบ่ทันได้ถึง เผิ้งบินแตกคือแล้วครับผม งามันน้อยหลายมันโยน <laughs> แต่ก็ทันได้เห็นฮังเด้อครับผมพี่น้อง มีโตบ่ล่ะ ได้ขึ้นไปอีกครับผม เผิ้งบินแตกคือเลยครับผม ไปทันได้ไกลเลย ควันไปคนละทางพร้อมเด้อพี่น้อง ผมเลยทันได้เข้าไป <laughs> โอ้ย ตัดสินใจซอยแน่พี่น้อง มันงามบ่งามนี่ <laughs> โอ้โห เผิ้งมื้อนี้สุดยอดเลยครับผม <laughs> มีหยังได้บ่ล่ะพี่น้อง หม่องห้อยกล้องก็บ่มีครับผม งามันน้อย ยื่นมาไกล <laughs> ได้อีหยัง อู้ งาน้อยพี่น้องเอ้ย ไปปานกะปอมแล้วบัดนี้ น้ำก็บ่มี รังก็เบิดคำสิเว้า <laughs> จั่งใดล่ะ ตรงนี้ก็แก่ ตรงนี้ก็แก่ นี่ก็แก่ โอ้โห ก็สิมีแต่ท้ายนี่หน่อยเดียวครับผม นี่ก็สิท้ายช่วงนี้ <sighs> อ่ะ บ่เอาพี่น้อง เอาไว้นี่ละครับผม พอกระเทิน ไปครับ เบิ่งสภาพคนพี่น้อง นู้ย ได้กันเลยกับกะปอมครับผม เอาเซลฟี่จักหน่อย ไป <laughs> ลงพี่น้อง <laughs> ข้างบนน่ะแม่มันไปกอเด้อครับผม แต่ฮังอยู่ข้างล่างนั่น เฮ้ย เผิ้งมื้อนี้ บ่ได้หยังเลยครับผม สงสัยน่าจะต้องกลับแล้วล่ะครับผมพี่น้อง บ่แจ๋วเลยมื้อนี้ ได้เจอได้ขึ้นได้ตีครับผม <laughs> แต่บ่ได้หยังเลย โอ้ย อ่ะ มื้อนี้กลับแล้วครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ